ครับหลวงพ่อได้ยินว่าที่วัดเนี้ยมีความแปลกประหลาดของวิหาร นี่ หลวงพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามี
ทำไมวิหารวิหารเดินได้เหรอ
โอ้ยวิหารขยับได้ได้ยินคร่าวๆวิหารขยับ
โอ้
ฮะ
ได้ ในวิหารขยับได้ครับของในวิหารขยับได้ไม่ใช่วิหารของในวิหารขยับได้
อ่ะ ยังไง
รบกวนหลวงพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวมันแปลกอยู่อันนี้เป็นแปลกอันนี้พระเณรเขาก็เราพิสูจน์กันอยู่แต่หาที่ไปที่มาไม่ได้ เรื่องของเรื่องเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยท่านน่าจะครบเจ็ดแปดปีแล้ว ที่บูรณะซ่อมวิหารครั้งสุดท้ายเสร็จ มาทำหลังคาอะไรกันใหม่หมดอะไรหมดแล้วเสร็จเข้าพิธีปล่อยหลวง แล้วก็พอปล่อยหลวงเสร็จไม่เจ็ดวันนั้นนะอยู่ๆวิหารมันล็อกเอง
วิหารล็อกเอง
อ่าเป็นปิดของมันเองหมดทุกด้านคือ
ก็คือล็อกจากข้างในว่างั้นนะครับ
ปกติเราทำวัดสวดมนต์ตอนตีห้าใช่ไหมแต่เราไปทำในวิหาร
ครับ
แต่นั้นว่าให้คุณจิตหากุญแจกันไปเปิดวิหารพอเปิดเสร็จแล้วปรากฏว่ามันผลักประตูมันไม่ได้
เออ
เหมือนมัน เขาเรียกว่าอะไรมันล็อกข้างในจากข้างในอยู่
ลงลงดานข้างใน
มันลงดานข้างในอยู่
ใครลงอ่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าใครลงอ่ะเขา
อันนี้ผม
แกแกแอบมานอนเล่นไปลงดันไหนเปล่า
เอาเขาล็อกประตูทั้งหมดจะเข้าไปทางไหนล่ะ
มันมันล็อก
มันล็อกล็อกเองนะครับ
เออ เขาก็เอ๊ะทำไมไม่เข้าไปในวิหารมากินออกมันล็อกเข้าไปไม่ได้มันล็อก
เออ
อ้าวก็บอกให้สิเขาอยู่ข้างในก็ให้เขาเปิดออกมาเขาบอกว่าเคาะแล้วแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ก็เลยเอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปเคาะไปเรียกใครออกมาเพราะเห็นรองเท้าอยู่ข้างหน้าสองคู่ก็เลยคิดว่ามีคนอยู่ข้างใน
อ๋อ
จนสว่างแล้วเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวก็โทรบอกผู้ใหญ่บ้านกับวิทยาวัฒกรมา
อืม
สงสัยเคยคิดว่าต้องเป็นโจรเป็นขโมยหรือเปล่าอยู่ข้างในวิหาร มันไม่ยอมยอมตอบเราแต่ประตูหน้าต่างทุกวันปิดหมด
เออ
ก็เมื่อรู้นั้นก็เรียกพระเณรประจำตำแหน่งทั้งหน้าต่างประตูอยู่ด้านนอก
ล้อมไว้เลยว่างั้นนะครับ
ล้อมไปก่อน
จะได้ไม่หนีไม่ได้
เดี๋ยวถ้ายังไงจะได้จับตัวมันได้แล้วมันวิ่งกระโดดหนีหน้าต่างเขา
อ๋อ
จนกระทั่งตัดสินใจว่าในเมื่อไม่ตอบรับแต่แต่งัดหน้าต่างเข้าไป
อ่า
แล้วจับมันก็เลยงัดหน้าต่างเข้าไป
ครับ
ผลปรากฏว่าไม่เจออะไรสักอย่าง
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครเลย
แต่แต่แต่ล็อกจากข้างใน
แต่มันล็อกจากข้างในพอออกหน้าต่างมาไปดูที่ประตูที่เราคล้องกุญแจอยู่ทุกครั้งรู้ว่าด่านมันลง
อ๋อ
คือถ้ามันไม่ใช่ลงอย่างนี้ตามแรงแรงโน้มถ่วงโลกมันมันขัดกัน
มันก็เป็นเรื่องปกติแต่มัน ขัดขัดขวางเลยว่างั้นเถอะ
ก็เลยงงนั่นคือครั้งแรกที่ที่ที่เป็นปรากฏการณ์
เออ มีความประหลาดที่นั่น
คือดูละเอียดละหลังพระประธานใต้อาสนะ
ไม่มีคนแน่
บนธรรมะก็ไม่มีอะไรสักอย่างก็เลยว่าเอ๊ะมันแปลก
ๆครับ
นี่คือเรื่องแปลก และหลังจากนั้นก็แปลกขึ้นไปอีกทำวัดสวดมนต์ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนสวดมนต์ร่วมด้วยแต่มันมันลงไม่ถึงยี่สิบองค์จะมันไม่ก้องกังวาน
อืม เสียงมันเยอะอะไรขนาดนั้น
เสียงมันเยอะก็เลยต้องเงียบฟัง นึกว่าใครเปิดเทปหรือเล่นอะไรอยู่ในวิหารปรากฏว่า มันได้ยินพอเราตั้งใจจะฟังก็ก็เงียบลง
อ๋อก็เอาได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเสียงเนี่ย
ฉันก็นึกว่าฉันอุปทานคนเดียว
อ้าว
แต่ถามพระเณรคอยหลังมาเขาบอกเขาก็ได้ยินเหมือนกัน
อ๋อ
อ้าวเมื่อทุกคนได้ยินก็คราวนี้เอาใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นก่อนวันพระหรือ
อ้าวอ้าว
สิบสี่ค่ำก่อนสิบห้าค่ำช่วงกลางคืนเนี่ย
อ๋อ
เวลาสวดมนต์หมู่จะได้ยิน
อ๋อ
ได้ยินก้องแต่ฟังเป็นทำนองแต่ไม่รู้บทสวด
ไม่รู้ภาษาว่าพูดอะไร
รู้ว่าเป็นเสียงพระสวดนี่แหละ
ทำนองทำนองเดียวกันแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้
จำทำนองได้แต่ไม่ใช่ภาษาเรา
มันไม่เป็นคำว่างั้นเถอะมันไม่เป็นคำนะ
อ่าเป็นทำนองสวดเป็นเหมือนสังโยชน์แต่ไพเราะ
อ่า เออ
เออเพราะเพราะทำไมถึงรู้เพราะ เราเงียบฟังเพราะเราอยากจับว่ามัน
เราเขา พอพอพอเราเงียบฟังก็ยังมีกล้องอยู่แต่มันแผ่วๆไปแล้ว
สวดบท ฉันสวดบทนี้แล้วบทนั้นมาจากไหนก็นั่งฟังอยู่อย่างนี้มันมันก็พยายามจะรู้บทแต่มันไม่รู้
อ๋ออ๋อ อ๋อ
นี่คือเรื่องแปลกและที่แปลกกว่านั้นคือเรื่องพรหม
พรหม
พรหมปูในวิหารนี่แหละปกติจะมีพิธีกรรมอะไรเราจะปูพรมใช่ไหม
ผมปูพื้น
ผมปูพื้นนี่แหละผมก็โยมนั่งนี่แหละ
พรมปูพื้น ผม พรมพรมพรมมันยังไงครับหลวงพ่อพรมมันก็เป็นพรมไม่ใช่เหรอครับ
ใช่แต่พอพอจะวันพระมันไม่เป็นพรมมันขยับ
มันอ๋อมันขยับไปที่อื่น
มันขยับไปอีกจุดหนึ่งมันเคลื่อนไป
มันเคลื่อนมันเคลื่อนเองไม่ไม่ไม่ใช่เนนซนไปดึงเล่นไงนะครับ
โอ้ยทีแรกมันว่าพระเนรนั่นแหละถ้าขนาดว่ามันจะมีงานอยู่แค่ขยับมันทำไมเขาก็ไม่ตอบ
เพราะไม่ไม่มีใครไปทำ
ฉันก็เลยเข้าใจว่าพระเนรเพราะมันไม่ตอบ
อ่าครับ
มันนิ่ง
อ๋อแสดงว่ามันมันทำแล้วแต่ว่า มันอาจจะโกหกไม่ไม่มันกลัวใช่ไหมอ๋อ
มันไม่ได้ทำ เออเพราะว่ามันไม่ได้เป็นทุกทุกมันไม่ได้เป็นคำสองมันเป็นทุกวันพระไม่ใช่ขยับ
อ๋อแสดงว่าเหตุเกิดที่ทุกวันพระสามารถพิสูจน์ได้ด้วย
ทุกวันนี้ยังทำได้อยู่ขนาดเอาเก้าอี้หลุยขอโทษเอาเก้าอี้หลุยทับผมไว้นะแม่มันเคลื่อนเอาโต๊ะวางทับอีกทีหนึ่งดูซิมึงจะเคลื่อนไปไหน
ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ อ่า
พอวันพรุ่งนี้มาวันพระมันเคลื่อนอีกอาสนะไอ้ไอ้เก้าอี้หลุยก็ยังทับอยู่แต่มันไปตั้งเก้าอี้หลุย
ไอ้พบ แต่มันดึงดึงดึงไปทั้งเก้าอี้เลยมันก็เถอะโหแรงดีนะแรงดีพรมแรงดีมากสามารถขยับได้
อันนี้ แต่ผู้รู้เขาก็มาบอกโอ้ยวิหารมันเอียงเขาบอกไง
เออผมก็ว่านะ
เขาเขาให้คำตอบอย่างนั้นนะ
เออ
ไอ้เราก็เชื่อเขาพอมานอนคิดถ้าวิหารเอียงมันถึงขนาดมันเอียงถึงระดับได้ระนาบเอาเก้าอี้หลุยเอาโต๊ะโซฟาเคลื่อนไปด้วยมันไม่ใช่เอียงธรรมดาแล้วนะเนี่ย
มันต้องเอียงมากนะครับเนี่ย
มันโอเค
คือถ้าถ้าถ้าบอกว่าเอียงนะครับเดี๋ยวเราทดลองก็ได้ว่า เอาเนี่ยขึ้นดอยสุเทพเนี่ยเอาผมไปปูเลย ถ้าที่ผมลองดูนะ
โอ้ยนั่นเอียงกว่า
เอียงกว่าแต่ผมไม่เลื่อนอ่ะ
อ่า เออแต่ที่ผมเลื่อนเออ
ไอ้โอ้เลื่อน
แล้วแล้วแล้วมีวิธีการพิสูจน์อย่างอื่นที่หลวงพ่อได้ทำไว้บ้างไหมครับว่าใครว่ามันเป็นคนมาดึงเนี่ย
อ้อมีติดกล้อง
ติดกล้องวงจรปิดเลย
ติดกล้องเลย
โหนี่เด็ดมันต้องเจอแน่ๆใครวะเนี่ย
ปรากฏกล้องหาย
เออ
ไม่ใช่
น่าจะหายแล้วผมว่า
ครับยังไงต่อครับ
ติดกล้องเพื่อจะจับผิด มันต้องเป็นพระเนรนี่แหละเพราะอย่างน้อยที่สุดมันรู้ที่ไว้กุญแจ
มัน อ่า
ตอนแรกๆใหม่ๆเพราะมันไม่รับฉันก็เลยเอากุญแจเก็บไว้กับตัว เอาดูสิกุญแจหมดอยู่กับกูแล้วคราวนี้มันจะไปเคลื่อนได้กูก็จะยอมมันละ
เออ
ปรากฏว่ามีงานมันเคลื่อนจริงๆทั้งที่กุญแจกับฉัน
ก็คือประตูก็ล็อก
ก็ยังเคลื่อนอีก
ก็ยังเคลื่อนอยู่
ก็เลยเดาเองว่าเอ๊ะ ในเมื่อกุญแจของเราแล้วพระเนรไม่มีใครถือกุญแจและไม่มีใครอยู่ในวิหารมันเคลื่อนได้อย่างไร
เออ
อันนี้ก็ขายข้อสงสัยว่าไม่ไม่ได้โทษพระเนรละเพราะกุญแจ
ก็คือก็คือสรุปแล้วก็คือพระเนรไม่มีสิทธิ์เข้าไปแล้วเพราะกุญแจอยู่กับเราละ
ใช้วิธีที่สองกูติดกล้องซะเลย
ติดกล้องดูเลย
ดูแล้วก็เพ่งดูว่ามันจะเคลื่อนมันก็ไม่เห็นว่าจะเคลื่อนนะมันก็นิ่ง
อืมมันก็นิ่งอยู่
แต่ไปเปิดวิหารมันไปอีกแล้วมันเคลื่อนอีกแล้ว
มันคงขยับไปทีละนิดทีละนิดหรือเปล่าครับ
ฉันว่ามันไปทีละนิด
อ๋อแต่ตอนตอนที่เราดูในกล้องเราจะไม่ค่อยเห็นว่ามันมันขยับพรึบเลย
ใช่
แต่ว่าตอนเช้ามาเนี่ยยังไงก็เอียงผมก็กองอยู่ที่แล้ว
เอียง มันมันเป็นแล้วแต่ถ้าวันพระใหญ่มันจะเอียงไปเยอะนะ
ถ้าพระใหญ่เอียงเยอะหน่อย
แต่แต่ใช่รู้เลยว่ามันเคลื่อนทันทีเลยเพราะเราปู
โอ้นั้นมาคะวันวันพระใหญ่หน้าเรามาลองดูแล้ว
มันไปชิดเสา
มันไปชิดเสาเลย
มาแค่มันติดเสาเลยทั้งที่มันห่างมาเกือบเนี่ยประมาณนี้
ก็คือขยับขยับขยับเราสามารถมันขยับไปเป็นศอกเลยว่างั้นนะครับ
ห่างจากเสา เดาในความคิดตัวเองนะถ้ามันเอียงเนี่ย มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมมีสิทธิ์เป็นไปได้เอียงแต่พรมทั้งผืนขนาดนั้นมันจะขยับไปได้ถึงขนาดนั้น
เป็นศอกคงไม่ใช่
ฉัน
คือ
นะ
ว่ามันแปลกนะ
ถ้าจะบอกว่าเอียงถ้าเก้าอี้หลุยวางเก้าอี้หลุยจะต้องไหลมาด้วยแต่ในกรณีเก้าอี้หลุยไม่ได้ไหล
ใช่
เออ
แต่พรมไหลฉะนั้นถ้าปกติถ้าเอาของวางที่สูงต้องไหลไปทั้งหมดแต่นี่เก้าอี้อยู่นะ แต่พรมเลื่อน
เก้าอี้อ่ะมันทับพรมเพื่อไม่อยากให้พรมมันไหล
ครับแต่เก้าอี้ไม่ไหล
เออ ก็อีไหลมาด้วยไหมครับ
เก้าอี้มันก็ไหลตามพรม
มันก็ไหลมาตามพรมเหมือนกันแสดงว่าดึงดึงมาทั้งหมดดึงมาทั้งหมด
อ๋อไหลตามพรมดึงพรมดึงมา แต่ถ้าเกิดเก้าอี้ไม่ทับพรมเก้าอี้ไม่ไหลนะ
คือที่พูดมันไม่ใช่ไหลฟุบไปอย่างนี้นะ
แต่โดยโดย
ครับ
มันขยับเองแต่มันห่างจากจุดที่เราตั้งไว้
ค่อยๆขยับมันค่อยขยับ มันเอาง่ายๆว่ามันมันไม่อยู่ที่เดิมที่เราวางไว้ในแต่แรก
มันไม่ได้อยู่ที่เดิม
ถ้าเอียงขนาดนั้นคนคนเข้าไปเดินนี่ต้องต้องตัวเอียงนะต้องเดินเหมือนจะล้มเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าพรมมันพรมมันไม่
ใช่
เอียงขนาดนั้นเพราะมันมีความฝืด
ได้ง่ายขนาดนั้น ใช่พื้นของพรมมีความฝืดอยู่แล้ว
ก็ก็แต่อันนี้คือเรื่องที่พิสูจน์อยู่
อันนี้ยังยัง
ครับ
แต่เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้คือญาติโยมบางทีเขามาต่างถิ่นต่างแดนมานั่งสมาธิแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นนู่นนี่นั่นตรงนี้ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่อง
ยัง
เรื่องวิหาร
คนที่เข้ามาเข้ามาปฏิบัติธรรมในวิหารใช่ไหมครับ
ที่อื่นมา
ที่คนคนอื่นๆที่เขาไม่ไม่เคยมา
ไม่เคยมาวัดนี้
ไม่เคยเลยไม่รู้เรื่องวิหารเลย
ไม่รู้ไม่เคยเล่า
แต่ว่าก็ก็มาก็จะมาเจอเรื่องราวประหลาดๆของวิหารกัน
เขาเขามานั่งอยู่ในวิหารแล้วเขาก็บอกว่า ขนลุกขนพองเป็นบ่อน้ำลงไปเมืองบาดาล
อ๋อ
สำหรับบางคนเลยนะแต่มันก็แปลกมันเหมือนดังแก้งๆตรงกลางอยู่
อ๋อ
ถึงวิหารนั้นอยู่มันอุโมงค์
อาจจะเป็นเหมือนมีโพรงอยู่หรืออะไรอยู่อยู่แบบ
ใช่ ใช่ใช่
ก็แปลว่าถ้าเกิดพูดถึงตามปาฏิหาริย์เป็นไปได้ไหมว่าข้างล่างอาจจะเป็นเมือง อะไรสักอย่างแล้วทุกวันพระ
ทาง ทาง ทางขึ้นทางลงเขาว่าเถอะ
ทางขึ้นทางลง วิหารมาสร้างทัพเขาไม่ได้ว่าแต่เขาจะขึ้นมากราบพระพอติดพรมเขาอาจจะขึ้นไม่ได้เขาก็เลยขอเลื่อนขึ้นนิดนึง
ขอขยับผมเออเป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้อันนี้พูดถึงเรื่องสนุกสนุกกันนะครับแต่ว่าทุกวันพระถ้าใครอยากรู้พิสูจน์ได้ครับ subscribe เราเดี๋ยวเราพามา
นะครับอันนี้ เราเดินตัดมาอันนี้ก็จะเป็น
วิหารที่เราพูดถึงนะ
พระวิหารนะครับ ที่บอกว่ามี
ผมขยับ
พรมขยับเดี๋ยวให้นายบรรยายนะครับ
เดี๋ยวก่อนผมขยับไปฝั่ง
Like I mean,
ไม่ดู
uh, if we have, if we have like uh, volunteers uh, working in uh,
อันนี้นะครับเป็นทางเข้า
workplace
วิหารนะครับที่ผมถ่ายให้ดู
I can like uh, I can jump from one place to another, which sometimes happen.
เราจะเข้าไปข้างในนะครับ
Um, U S A
สาธุสาธุ
for the future going here. The future are they coming in?
อันนี้เป็นด้านในพระวิหารนะครับ อาจให้นายพาชม
อ่าครับผมที่นี่ผม
ผมเลยไม่กล้าเหยียบจริงพอผมเลื่อนได้เนี่ย
จริงสิไม่รู้ว่าผม
ถามเดี๋ยวถามลองถามเนน
เดี๋ยวก่อนนะครับ พี่ได้อ่านพี่ได้ไป มีอายใช่
เดี๋ยวผมพา
ไปอ่า
ถ่ายรอบๆนะครับ
อ่าชมด้านนอก
เดี๋ยวเราเราจะถามนะครับว่าพรม
ผมผืนไหนที่เลือก
พื้นไหนเลื่อนได้ผมจะไม่กล้าเดินเลยเนี่ยนี่แหละมั้งนี่ไง
น่าจะเป็นองค์นี้ครับนี่ยังย่นอยู่ครับ
นี่ไงนี่ไง เห็นไหมครับเห็นรอยเลื่อนไหมครับ
ยังย่นครับไม่มีใครปูผมย่นขนาดนี้มาก่อนครับ
อันนี้เวลาปูไม่ไม่ย่นนะครับแต่ว่าเลื่อนซึ่งในที่ที่ผมยืนตรงเนี้ย ไม่ได้เอียงขนาดนั้นนะครับ
พื้นไม่ได้เอียงครับพื้นไม่ได้เอียงเราถาม
เอียงไหม
ไม่เอียงนะพื้นไม่เอียงอ่ะ
เอาสมมุติว่าเอียง
ถ้าสมมติว่าเอียงมันมีมันไม่
เอียงขนาดพื้นเลื่อนพรมเลื่อนนะครับ
ผมเลื่อนขยับนี่คงไม่ใช่ธรรมดา
ก็เท่ากับว่าโต๊ะหมู่ก็จะเลื่อนด้วย
อ่าจริงๆแล้วต้องเลื่อนจากจากฝา เอาจากด้านนี้มาด้านนี้
อันนี้นี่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 ยนนี่ไง
ไม่ไม่ส่วนที่ย่นคือตัวนี้นี่แหละตัวตัวนี้แหละมีปัญหา น่าจะเป็นนี่ครับ ก็คือน่าจะเลื่อนจากด้านนี้มาด้านนี้เพราะรู้สึกผมมันย่นมากองฝั่งนี้นะครับ
แต่เลื่อน เลื่อนหมดเลยนะครับ
เลื่อนนะครับ เลื่อนจริงๆครับ จริงๆแล้วหลวงพ่อบอกว่าลองวันพระถ้าใครอยากลองของมาสามารถพิสูจน์ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นายพิสูจน์นะครับวันพระถ้าเกิดนายมีเวลามาพิสูจน์ผมผม
เดี๋ยวผมมาผมผมจะมานอนเฝ้าดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าผมอาจจะนอนดิ้นแล้ว
อ่าได้ครับ
แล้วจะทำให้ผมเลื่อนก็ได้
ได้ ได้ได้เดี๋ยวพี่รอประตูด้านนอกให้นะอย่าออกไปข้างนอกนะ
ไม่ไม่ไปไหน
อันนี้คือด้านในวิหารนะครับที่บอกว่ามีพรมเลื่อนก็เป็นศิลปะเก่าแก่ที่ ยังคงความงดงามในแบบล้านนานะครับ แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยพรมอะไรที่เลื่อนเนี่ย
น่าจะเป็นตรงนี้ครับที่เลื่อนแน่ๆครับ
ไหนไป
มีอะไรหรือเปล่าครับขอดูก่อนครับ
ไม่มีนะครับแต่เลื่อนอ่าไหน
ไม่มีครับ เลื่อน
ขยับจับมาโอ้เลื่อนไม่ได้
อ๋อ
โอ้เลื่อนยากไหม
โหหนักครับ หนักครับหนัก หนัก แต่ว่าผม
เลื่อนได้ไงอะ
ผมย่นครับผมย่นเราเราเราเรียกว่าผมย่นเลยนะครับ
ไม่ไม่ตรงนั้นก็เลื่อนไหม
ไม่เลื่อนสิมันเป็นพรมมันจะเลื่อนได้ยังไงอ่ะ
โต๊ะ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 ไม้โต๊ะไม้เอ้ยโต๊ะไม้ไม่ได้อีกไม่ไม่เรียบ
อันนี้ก็ได้ครับนี่เห็นชัดสุด
อ่ะเดี๋ยวนะครับ เนี่ยลูกแก้ววางนะครับลูกแก้วเนี่ย
เราเอาพื้นไม้เป็นไม้เลยครับเรียบๆครับ
ปกติจะต้องกลิ้งนะครับ
ก็ไหลอยู่นะ
อ่าไหลอยู่อ่ะแต่ว่าไหลที่ไหลก็ที่เก้าอี้หรือเปล่า
ไหลไหลครับไหล อ่ามันไม่ได้ไหลทางเดียวตลอดครับ
อ้าวแล้วครับลูกแก้วนิ่งนะครับ
อ้าว แก้วนิ่งครับ
ลูกแก้วนิ่งนะครับ อ่าเราเห็นว่าไหลมานะครับ
ไหลฮะแต่ว่า แต่ว่าไหลไม่ไม่กลับทางเดิมครับ
อ่าแต่ว่า ไม่ใช่ไปที่โต๊ะ ไปที่โต๊ะ
ใช่ไปที่โต๊ะ
เราลองเอาวางตัวนี้สิ เดี๋ยวนะครับเราลองเปลี่ยนที่วางนะครับ
มันไม่ได้พื้นก็ไม่ไม่เรียบนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองเคาะดูนะครับ
ที่จะวางพื้นไม่เรียบมันก็กิ้ง
อ่าตอนนี้พื้นเอียงตอนนี้เรายังหาพื้นเรียบๆไม่ได้นะครับ
พื้นนี้มันเอียง นี่หน้ากระจกนี่เลยครับพื้นกระจก
อ่าเดี๋ยวเราไปดูหน้ากระจกที่ตรงต่างนี้นะครับ อ่าเอียงนะครับ แต่ทีนี้
เอียงคนละทางครับ
คนละทางกับทางเมื่อกี้นะครับนี่คืออันนี้เอียงเข้าหาเรานะครับแปลว่าถ้าอยู่ตรงกลาง
จากทาง
ถ้าอยู่ตรงกลางก็จะ ถ้าอยู่ตรงกลางก็จะเอียงไม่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 เป็นแบบนั้นซึ่งบอกว่าถ้า เอียงขนาดที่ทำให้พรมเลื่อนไหม
คงไม่คงไม่สามารถครับ
คงไม่สามารถทำได้ขนาดนั้น
หยุดครับ
อ่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราให้ไนท์
อันนี้ลองกลิ้งไปในในทางกลิ้งในทางที่ที่ผมเลื่อนนะครับ
ไนท์ให้ลองกลิ้งดูครับ
หยุดครับ
หยุดนะครับไม่เลื่อนขนาดนั้นอีกอีกขออีกครั้งครับขออีกครั้ง
นี่
อันนี้คือโยนเลยนะครับเอ้ยไม่เอาดิอย่าอย่าโยนขนาดนั้น
ผมโยนนี่ ถึงโยนก็หยุดครับเอาลองใหม่ทีนะ
ปกติติดผ้าอ่ะโยนเบาๆเบาๆดิ
เบาแล้วน่ะหยุด
อ่า หยุดนะครับฉะนั้นว่าไม่ได้เอียงถึงขนาดที่ทำให้ลูกแก้ววิ่งได้ขนาดนั้น อ่าอันนี้คือที่ไรที่นายนั่งอยู่นี่ก็จะเป็นด้านข้างหนึ่งของวิหารนะครับ
ที่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราปูพรมกลับเราปูพรมกลับเราเอาจุดอื่นบ้าง
เลื่อนเลื่อนจากด้านนี้ไปด้านนี้ คือคือจริงๆแล้วน่าจะมีผืนพรมผืนนี้ผืนเดียวที่เป็นปัญหานะครับ
ไม่ไม่ไม่หลวงพ่อบอกเลื่อนทุกผืนเลย เลื่อนทั้งหมดเลยเลื่อนไปเป็นศอกๆเลย
ก็
อ่าเดี๋ยวเราลองมา
เบาที่น่าจะประมาณ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ นายกด้านนี้ขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราทำแบบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวให้นายกด้านนี้ขึ้น อ่าครับ
ลองกลิ้งเลยนะครับ
ลองกลิ้งลองกลิ้งดูนะครับ
หยุด
หยุดครับเห็นนะครับลูกแก้วหยุด หยุดครับ
หยุดครับ มันผมไม่สามารถเลื่อนเองได้นะครับ
ไม่ไม่เลื่อนได้ขนาดนั้นครับเพราะลูกแก้วเนี่ยขนาดมีแรงส่ง
ไม่ไม่ไม่สามารถขนาดลูกแก้ว ยังยังหยุด
ไม่เลื่อนได้ขนาดนั้นครับ
ยังหยุดนะครับอันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่า มากับผมครับเดี๋ยวผมพามา เดี๋ยวเราจะมา ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ไหม
เดี๋ยวนะครับ เออผมว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเราคงได้ยินอะไรแปลกๆ ผมได้ยินเหมือนภาษาที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษาที่เด็กพูดอยู่ข้างนอกครับ
ใครบ่นนะพี่ คนบ่นหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวให้นายเอาแก้วลูกแก้วไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ เหมือนมีคนทำพูดภาษาอะไรอยู่ ถ้าผมอุปทานไปเองก็เดี๋ยวมาลองฟังนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง
มาได้ครับเพราะอุโบสถเปิดให้เข้ามากราบพระได้ครับ
อันนี้วิหาร
ที่นี่ เออววิหารวิหารสามารถเข้ามาได้ผู้หญิงผู้ชายเข้าได้มากราบพระได้ปกติครับ
นี่วิหาร อันนี้คือวิหารที่หลวงพ่อบอกว่า พรม
ผมเลื่อน
เลื่อนนะครับพรมไหล แต่ขณะที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมไม่รู้สึกถึงว่าเอียงขนาดที่ต้องเอียงตัว
เลื่อน ขนาดพรมไหล คือมันต้องเอียงมากพอขนาด ขนาดบันไดยังไม่ยังผมยังไม่ไหลเลยครับ
คือถ้าถ้าอย่างบนพระธาตุดอยสุเทพ
อ่า
ที่ปูพรมหลายๆที่ก็ไม่เอียงหล่นมาทั้งที่เราเราเดินอ่ะพื้นเอียงนะแต่พรมก็นิ่งอยู่
ใช่ใช่ อันนี้ขนาดข้างล่างมีพื้นที่เป็นกำพื้นพรมอีกชั้นหนึ่งรองอยู่นะครับ
อ่าใช่เป็นกำมะหยี่ชั้นหนึ่งนะครับก็ยังก็ยังเลื่อนอยู่
คือ ก็เพื่อนก็ยังพรมก็ยังเลื่อนอีกคือไม่มีทางที่พรมจะเลื่อนผ่านพรมอีกทีถ้าพื้นถ้าเลื่อนผืนล่างต้องเลื่อนก่อน
ยากมากยากมากๆ
ผืนล่างต้องเลื่อนก่อนมันถึงจะเลื่อนแต่หลวงพ่อบอกว่าที่นี่ผมเลื่อนใครอยากมาพิสูจน์มาครับ